รู้สึกยังไงนะคะ จะดึงดูดคนที่ใช่นะ ให้ ให้เข้ามาหาเรานะ อืม จะมาให้เคล็ดลับนี้แล้วทำได้จริง พี่คือลองทำดูค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเรากำลังอยากจะเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะได้เจอ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาด้วยนะว่าจักรวาลจะดึงดูดให้เราได้จริงๆหรอ อืม ตัวอย่างเช่น อดีตที่เราเคยผ่านมาแล้ว ทิ้งไปทั้งหมดแล้ว ไม่จำภาพอดีตแล้วนะ ให้จำวันนี้นะ ให้เรารู้สึกว่า ขอบคุณนะ รักนะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณพ่อจักรวาลที่ทำให้หนูได้เจอคนคนนี้ในวันนี้ สมมติว่านะ เราอยากเจอเขาที่ไหนอะ เราเข้าห้างใช่ไหม ขอให้เขาเจอเขาในห้าง แต่เราขอคุยธุรกิจ กับพี่เขานะ ไม่ได้คุยเรื่องอื่นๆใดทั้งสิ้นเลย ลูกจะคุยเรื่องธุรกิจ ขอให้พี่เขาเปิดใจ คุยกับเรา อย่างเงี้ย ก็คุณจะได้เจอ นะ หรือแม้กระทั่งอยากเจอผู้ชายคนหนึ่งในเรื่องของ ความรัก อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนคนนั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ให้เรารู้สึกถึงเขาก่อนค่ะ ให้เราค่ะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณเขาล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณนะ เหมือนแผ่บุญให้เขาอ่ะ ขอบคุณนะที่เธอมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอฉัน ขอบคุณพี่นะที่มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอหนู แล้วไม่พอ ขอบคุณนึกถึงความดีของเขาอ่ะ ไม่รู้ อะไรที่มันทำให้เราได้เจอกัน หนูขอขอบคุณนะ สิ่งดีๆที่พี่ยิ้ม พี่ทำให้หนูนะ ขอบคุณนะ รอยยิ้มของพี่ ขอบคุณภาษากายของพี่ ที่ทำให้หนูรู้สึกว่าทำไมนะ พี่ถึงน่ารักกับหนูจังเลยนะ ทำไมพี่ถึง อุดหนุนขนมของหนู ซื้อแล้วซื้ออีก ทั้งทั้งที่พี่ก็ไม่ใช่แบบ ญาติพี่น้องหนูเลย แต่พี่กลับจริงใจกับหนูอ่ะ พี่รู้หรือไม่ว่าหนูอยากขอบคุณพี่จากหัวใจนะ โดยที่หนูไม่ได้คิดอะไรกับพี่เลย เราต้องไป บอกความสัมพันธ์กับคนที่เราอยากเจอแบบนี้นะ ประ- ประมาณนี้เลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะมี คุณอยากไปเจอคนคนหนึ่งเพื่อ ไปขออโหสิกรรมเขา หรือเพื่ออยากจะขอบคุณในสิ่งที่เขาทำดีกับเรา ถ้าเรารู้สึกคิดถึงเขาเราจะไม่ได้เจอเขา แต่เรารู้สึกว่าเราได้เจอเขาแน่ๆ เราได้เห็นเขาแล้ว เราได้คุยกัน เราได้ทักทายกัน เราได้นั่งคุยงานกับเขา ดีลงานกับเขา ดีลธุรกิจกับเขา เราจะได้เจอ แต่เมื่อเจอนะ ก็ชวนเขาไปคุยธุรกิจ พี่พอมีเวลาว่างให้กับหนูไหมคะ หนูอยากคุยธุรกิจกับพี่ค่ะ ด้วยความที่ตอนนี้จริงๆแล้วหนูไม่ได้ทำแค่ตรงนี้นะ หนูทำธุรกิจ หนูอยากได้คนมาช่วยหนู พี่พอมีเวลาว่างคุยกันไหมคะ อะไรเงี้ย ถ้าพี่ไม่มีเวลาว่าง หนูขอไลน์ขอเฟซได้ไหมคะพี่ เนี่ย พี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่แบบบางทีอ่ะใช้ความสัมพันธ์กับคนไม่เป็น ทั้งๆที่เราอยากจะคุยในเรื่องธุรกิจด้วยซ้ำอ่ะ เขาก็อาจจะคิดไปไกลก็ได้ว่าเฮ้ยเรารักเขาชอบเขาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าให้คนคนหนึ่งเขามาคิดว่าเรารักชอบเขา เขาจะรู้สึกรำคาญ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รักเราเนี่ยค่ะ ให้เราคุยกันตรงๆในเชิงธุรกิจไปเลยว่า พี่หนูอ่ะอยากได้คนมาช่วยช่วยทำธุรกิจไปกับหนูค่ะ ด้วยความที่หนูรู้สึกว่าพี่ทำไมดีจังเลยนะ พี่มีอัธยาศัยกับหนูดี แล้วพี่มีทัศนคติบวกมากเลยอ่ะ หนูอยากได้คนแบบนี้แหละมาร่วมทำงานกับหนู แล้วที่หนูเจอพี่เนี่ย เราเหมือนพี่สมมติว่าเป็นพี่นิดนะ พี่ก็จะบอกเขาเลยว่า เฮ้ย ซ้อมไปก่อนนะ เผื่อเจอจริงอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ พี่รู้หรือไม่ว่าที่หนูเจอพี่เนี่ย ไม่ได้เพราะเรื่องความบังเอิญ หนูอธิษฐานจิต ว่าขอให้เจอลูกค้าที่น่ารัก ซื้อง่ายขายคล่อง ถ้าหนูเจอพวกพี่แล้วหนูจะช่วยเหลือพวกพี่ ด้วยการที่หนูให้พี่มีความรู้เนี่ยค่ะ ให้พี่เรียน ถ้าพี่สนใจสร้างตัวตนพี่มาเรียนรู้ด้วยกันไหมคะ ถ้าพี่เรียนรู้แล้วอ่ะ จะทำให้พี่มีรายได้เยอะขึ้นเลี้ยงดูครอบครัวพี่นะ อ่ะ พี่อย่าคิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ นิดไม่ได้มีเจตนาเรื่องของอย่างอื่นเลย นอกจากนิดอยากจะช่วยพี่เหมือนที่พี่ช่วยหนูแหละ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ย ให้เงินมาอุดหนุนขนมหนู ห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันปาฏิหาริย์กับหนูมากเลยนะ หนูมีความสุข จากที่แบบโหวันนั้นยังไม่มีเงินสักบาทเลย แต่วันนี้มีเงินหลายบาทแล้วอ่ะ มีอยู่มีกินเนี่ย แค่นี้หนูก็ภูมิใจแล้วพี่ หนูรู้สึกซาบซึ้งใจกับสิ่งที่พี่ทำให้นะ หนูรู้สึกว่าหนูโชคดีที่ได้เจอพี่ อย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะยิ้มขึ้นมาได้เลย เขาจะยิ้ม เขาจะดีใจ คุณเคยไหม อยู่ใกล้ๆใครสักคนหนึ่ง แต่ทำไมอ่ะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ทำไมรู้สึก ทำไมดีจังเลยอ่ะ อยากอยู่ใกล้เขาแล้ว ใกล้เขาอีก แต่ไม่ได้ฐานะเพื่อเชิงชู้สาวนะ เป็นแค่พี่แค่เพื่อนก็ได้นะ เออ คุณเคยคิดแบบนี้ไหมคะ ว่าเฮ้ย เคยคุยกับพี่คนนี้กับน้องคนนี้แล้วอ่ะ แต่ทำไมสบายใจทุกครั้งที่อยู่ใกล้มันนะ อยากอยู่กับมัน อยากคุยกับมัน เคยเป็นไหม อยากเจอหน้าบ่อยๆ อยากคุยกันบ่อยๆ ไม่ต้องเป็นเรื่องของชู้สาวก็ได้ เป็นแค่เพื่อนกัลยาณมิตรกันก็ได้ อะไรแบบเนี้ยนะ นั่นแหละ เรามีเขาเรียกว่านะ แนวคิดเดียวกันถึงได้เจอกัน ไม่อย่างนั้นเราไม่มีทางได้เจอกันหรอก แต่พี่อยากจะบอกว่าพี่ก็ซ้อมเหมือนกันเนี่ยนะพี่แบ่งปันทุกคนพี่ก็ซ้อมเหมือนกันว่าเออเวลาเราเจอคนที่เราอยากเจอวันนี้ก็เจอนะเจอน้องลูกค้าเก่านะแต่เราก็ไม่ได้ เราแค่ทักทายเฉยๆอ่ะเนาะ เราก็ไม่ได้เราเลิกขายเท่านั้นเองไม่ได้ไม่ได้ผิดใจกันอะไรเลยนะทุกคนอ่ะเนี่ย เราอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อวันนี้เราเจอใครที่จริงใจกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเราอยากจะให้ทุกคนจริงใจต่อกัน อย่าคิดลบต่อกันว่าเฮ้ย เธอหวังผลประโยชน์จากเรามากเกินไปไหมหรือว่าคนนี้หวังผลประโยชน์จากคนนี้มากเกินไปไหมมันจะทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่มีความสุขอยากจะให้ทุกคนค่ะต่างคนต่างคิดบวก แล้วแค่นี้ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขนะถ้าคุณอยากดึงดูดได้คุณลองเลยค่ะ ใช้ภาษากายของเรารู้สึกว่าเราได้เจอเขาแน่ๆ อารมณ์ดีเข้าไว้คิดบวกเข้าไว้สวมการเป็นว่าเราได้เจอเขาเรียบร้อยแล้วหรือแม้กระทั่งประทับประทาบเลยว่าเรากับเขาเป็นคนเดียวกัน ไปอยู่แห่งหนไหนเขาก็จะไปกับเราเขาก็จะเจอเราอย่างนี้ค่ะ เราคิดบวกไว้ก่อนเรารักตัวเองเมื่อเรารักตัวเองเขาก็จะรักตัวเองเราก็จะได้เจอคนคนนั้นล่ะ ไม่ว่าจะอยู่ช่องทางไหนเชื่อเถอะว่า บุญมันเสมอกันวันหนึ่งก็จะได้เจอกันอยู่อยู่วันหนึ่งค่ำนะถ้าอยากเจอใครให้นึกถึงหน้าลืมลืมบอกข้อนี้ ให้รู้สึกถึงหน้าของเขาค่ะ เขาเป็นคนหน้าตาแบบไหนผิวพรรณแบบไหนแต่งตัวแบบไหน อ่ะ ยิ่งนึกถึงเขา รู้สึกว่าเขาได้เจอกับเราแล้ว คุณก็จะได้เจอแม้กระทั่งชีวิตคู่ของคุณเหมือนกันนะวันนี้คุณโสด คุณอยากได้แฟนแบบไหน เราเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนแหละทุกคนอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า ก็นะปล่อยวางค่ะถ้าถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เออคุณอยากได้แฟนขาวใส่แว่นแต่งตัวดีบุคลิกดีใส่ใจเราดูเหมือนเขาแบบ เขาเซนซิทีฟที่แบบเขาอยากจะ เอ้ยผู้ชายแมนอะเคยเห็นไหมผู้ชายแมนแมนอะที่แบบ อยากให้ผู้หญิงคนนี้แบบ ไม่ลำบากอะอยากให้เขาสบายอยากให้เขาแบบมีความสุขอะนะ เราอยากจะรู้สึกจะเจอผู้ชายแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ยแล้วผลสุดท้ายคุณก็เจออย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่าแต่เราก็สวมกันเป็นไว้เลยว่าเราจะเจอแฟนแบบนี้เขียนเลยค่ะเขียนใบสั่งจักรวาลเลยว่าอยากมีแฟนแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วคุณจะได้จริงๆนะ ลองดูค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกไม่ได้ว่าคนไหนเนื้อคู่เรานะทุกคนก็อย่านะไปคิดมากกับเรื่องนี้ไปค่ะให้ตั้งหน้าตั้งตาค่ะหาเงินนะคะจะได้มีชีวิตดีไปด้วยกันค่ะนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันพี่ก็อยากจะให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะอยากเจอใครก็ลองใช้เคล็ดลับนี้แล้วพี่เคยทำมาแล้วมันดึงดูดได้จริงค่ะนะอืม วันนี้อ่ะการที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะ มีเพื่อนที่ดีอ่ะนะดีที่สุดพี่ว่ามีเพื่อนมีพี่น้องที่คอยให้กำลังใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลเราอ่ะนะ หายากนะ หายากคนที่แบบว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่พี่ใช่น้องเราเขากลับมาอุดหนุนของของเราเขากลับอยากจะให้เรามีความสุขเขากลับอยากจะให้เราอ่ะ พักผ่อนเขาอยากจะให้เราแบบ ไม่ต้องเหนื่อย หายากนะพี่ว่าคนแบบนี้อ่ะมีไหมมีญาติพี่น้องกันที่แบบว่าเฮ้ยอยาก อยากให้ลูกให้หลานแบบ มีอยู่มีกินดี ไม่ต้องอดต้องอยากอยากให้มันมีเงินเยอะๆอยากจะให้มันมีความสุข สนับสนุนเขาอย่างเงี้ยเนี่ย คนเหล่านี้หายากมากเหมือนพี่ดำพี่รู้สึกโชคดีนะตั้งแต่พี่ขายสังขยามานะพี่รู้สึกโชคดีว่าได้เจอคนดีๆแต่พี่ก็ไม่อยากเอาเปรียบใครไงนะแต่จริงๆถ้าเป็นไปได้เราสามารถอธิษฐานจิตที่เขามาเจอช่อง YouTube ของพี่นะคะนิตยากรโสภาเนี่ยได้ทุกคนพี่ก็ยินดีค่ะถวายตัวและถวายใจให้กับพวกเขาเลยค่ะเพื่อช่วยให้พวกเขาอ่ะนะ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มากกว่าพี่ร้อยเท่าพันเท่า พี่รู้สึกว่า เราไม่เคยดูถูกเราจะไม่ดูถูกใครเพราะเราไม่ได้เป็นคนรวยเราเป็นคนหนึ่งที่วันหนึ่งไม่มีตังค์สักบาทแล้วเราออกไปขายสังขยาออกไปขายขนมปังเรากลับได้เจอเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีแค่นี้เองมีสิ่งที่พี่ต้องการค่ะเพราะพี่รู้สึกว่าวันที่พี่ไม่มีใครเลยมาช่วยเหลือพี่เลยแต่คนเหล่านี้กลับรักพี่อย่างจริงใจ แล้วเราก็จะหยุดทำอันไหนที่ไม่ดีอันไหนที่พูดไม่ดีเราก็จะไม่พูดนะเราก็จะพูดดีคิดดีทำดีให้สำเร็จให้ได้นะเพื่อให้กัลยาณมิตรที่มาติดตามทุกคนอ่ะ ได้ ในสิ่งที่ทุกคนต้องการ นะเพราะรักละถึงรับใช้ถึงอยากทำสิ่งดีๆให้ เราอยากจะจริงใจกับทุกคนด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่มาเจอเนี่ยลูกศิษย์ทุกคนน่ะจริงใจต่อพี่ด้วยค่ะนะ พี่จริงใจกับทุกคนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนจริงใจกับพี่ค่ะนะมาร่วมเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสที่จะชวนทุกคนไปทำบุญทำทานที่ไหนก็จะจะไปด้วยกันเนาะทุกคน เวลาคนล้ม เราอย่าข้าม เวลาใครทำดีให้กับเราเราจงทำความดีตอบเขาอย่ารอทำตอนที่เรารวยค่ะ ให้เราทำตอนที่แบบ เราพอที่จะมีหยิบยื่นให้เขาคนคนนั้นได้แต่ก่อนที่จะยื่นก็บอกว่าพี่พี่บางทีพี่ก็พูดไม่เป็นพี่ก็ให้ให้เลยซื้อของให้พี่เขาเงี้ยเอ้ยเขาจะคิดลบอะไรกับเราหรือเขามากับแฟนเขาหรืออะไรหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็คิดสงสัยเหมือนกันนะ เออพี่อย่าคิดอะไรมากมายนะหนูแค่อยากจะตอบแทนบางทีพี่ก็ไม่ใช้คำพูด พี่คะหนูตั้งใจที่จะซื้อให้ก็แทนที่จะให้เฉยๆก็พูดตั้งจิตอธิษฐานว่า พี่หนูอยากจะขอบคุณพี่อ่ะที่พี่เคยดีกับหนูหนูเลยซื้อของกินมาให้นะพี่อย่าคิดมากนะอ่ะนี่ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ ก็แค่อยากจะตอบแทนสิ่งที่พี่เคยทำดีกับหนูมาหนูก็อยากจะทำดีกับพี่เหมือนที่พี่เคยทำดีกับหนูนี่แหละเนี่ย ที่สิ่งนี้คือเป็นการจริงใจต่อเขาบางคนเขาอาจจะคิดว่าเราดูถูกเขาหรือเปล่าเราซื้อของมาให้เขาอะไรเงี้ย เนาะคนเราคิดคนละแบบเนาะทุกคน อ่ะแต่ก็ยงอย่าคิดมากไปนะ ช่างเขาแล้วแต่เขาจะคิดยังไงก็แล้วแต่เขาแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีอ่ะเราคิดมากไปก็ทำให้เรานอนไม่หลับ นะแล้วก็ปล่อยวางนะก็แล้วแต่เขาแล้วกันเนาะ ถ้าเขาคิดว่าเราทำดีกับเขาแล้วอ่ะ มันเขาไม่ชอบอ่ะเราก็จะอยู่ห่างๆเขาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แล้วจะบ๊ายบายนะคะขอบคุณมากค่ะ